ค่ะหลายคนจะตกใจกับข่าวนี้มากค่ะ คือก่อนหน้านี้ทราบอาการป่วยใช่ไหมคะ
พี่นาธาน ป่วยป่วยเมื่อไหร่ยังไง
ก็ทราบอาจารย์ป่วยนะครับก็สามสี่เดือนแล้วครับ
ค่ะ
ครับก่อนหน้านี้ก็เข้าไปที่โรงพยาบาลรามคำแหง ตอนนี้เนี่ยช่วงเป็นช่วงโควิดพอดีแล้วก็หา <coughs> สาเหตุไม่ได้ว่าเป็นโรคอะไรใช่ไหมฮะเราก็เลยให้ตรวจอาการโควิดซึ่งผลปรากฏว่าก็ไม่ได้ไม่พบเชื้อโควิด ก็เขาก็แจ้งว่าเป็นไข้หวัดใหญ่ ครับแล้วก็ ก็กลับมาที่ที่พักที่สมุทรสาครนะฮะ กลับมาที่นี่ก็สัก สักเดือนหนึ่งก็เริ่มมีอาการเหมือนเดิม เนี่ย เดินทางไปช่วงนั้นรู้สึกจะเดินทางลำบาก เพราะว่าติดโควิดพอดีนะฮะผมก็เลยพาไปที่โรงพยาบาลสมุทรสาครครับซึ่งจริงๆแล้วเขาก็มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ในในการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลนี้เพราะว่าทำงานอยู่ที่ที่สมุทรสาครอยู่แล้วครับ ก็หลังจากเข้าไปเนี่ยก็ มี <coughs> มีอาการ ก็เหมือนกับไข้หวัดใหญ่กันนะครับ ตอนนี้คุณหมอก็แจ้งมาว่าก็เป็นพวกโรคโลหิตจาง
อ๋อ
ก็เขาบอกให้ทานอาหารเยอะๆใช่ไหมฮะก็กลับมาก็ทานทานอาหารเยอะแล้วก็ไม่ดีขึ้น
อืม
ครับ
ค่ะแล้วก็เสีย
แล้วก็เสียด้วยภาวะติดเชื้อ
ก็เข้าไปโรงพยาบาลเนี่ยประมาณสักสองสามครั้งนะฮะ ที่ที่สมุทรสาคร แล้วก็ครั้งสุดท้ายเนี่ยก็ไป ไป recheck ไป follow ปกติ
เมื่อวันอังคาร
ซึ่ง อ่าใช่ครับพอเข้าไปเข้าไปเขาก็โทรมาแจ้งว่าเเขาต้องนอนโรงพยาบาลนะเราก็ให้ทาง ผู้จัดการสาขาที่โรงแรมเนี่ยก็บอกว่าจัดคนไปดูแลนิดนึงเพราะปกติเขาก็ดูแลมาตลอดครับ ก็เข้าไปได้สองสามวันเขาบอกเขาเมื่อคืนเขาเขาไลน์มาเขาบอกเขาเหนื่อย
เมื่อคืนเลย
อ่ะเขาบอกเขาเขาเหนื่อย
กี่ทุ่มคะประมาณ
น่าจะประมาณสัก ก่อนก่อนก่อนพบค่ำนิดนึง
อ๋อ
เราจะมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเข้าไปดูของบริษัทเข้าไปดูเขาก็นอนแล้วก็ เราก็บอกเขาก็นอนร้องไห้ ทางน้องอีกคนหนึ่งเขาก็บอกว่าสู้ๆนะพี่เพราะจริงๆเราก็ไม่ค่อยมีใครเข้ามาดู
อืม ค่ะ
อ่า ก็พอเช้าทางทีมแพทย์ก็โทรมาบอกว่าให้ตามญาตินิดนึงเพราะว่าอาจจะต้องมีการตัดสินใจอะไรที่ ที่อาจจะต้อง
สำคัญ
สำคัญ ฮะก็ เห็นว่าก็ไม่ทันพอดีผมไปประมาณสักเก้าโมงครึ่งน้องก็ไปประมาณเก้าโมงสามสิบห้านาที
เฉียดเลย
ก็เฉียดเลยฮะก็เฉียดแล้ว
คือคือ
คุณหมอคุณหมอวินิจฉัยยังไงคะสุดท้าย
ก็ เป็นโรคเกี่ยวกับ ติดเชื้อในติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับ ก็อาจจะมีเชื้อโรคมีอะไรต่ออะไรติดแล้วก็
ท่านท่านดรสงสัยไหมคะมันมันปุ๊บปั๊บมากมันเร็วมาก
คือจริงๆแล้ว ผมไม่ได้ไม่ได้คลางแคลงใจอะไรนะ เพราะว่ามันก็มีอาการมาตลอด ก็เลยบอกว่าไปหาหมอซะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คือเคยจะจับไปตรวจใหญ่ทีนึงเขาไม่ค่อยไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่ เพราะว่าคิดว่าเขาแข็งแรงอย่างเช่นเราไปทำธุรกิจที่จังหวัดบึงกาฬเนี่ย ไปขึ้นภูทอกเนี่ยเขาขึ้นไปสามรอบแล้วเรายังซึ่งขนาดเราวิ่งทุกวันเนี่ยเรายัง คือเรายังไปได้รอบเดียวเลยครับคือมันไม่มี
คือสุขภาพเขาแข็งแรง
แข็ง แข็งแรงมากครับแข็งแรงมากคือเวลาเดินเนี่ยเดินแบบ เดินได้ครึ่งวัน เดินได้ครึ่งวันอย่างไปนครสวรรค์เนี่ยก็เราก็ไปวิ่งรอบไอ้ รอบบึงใช่ไหม เขาก็เดินได้สองรอบนะ ซึ่งไม่มีไม่มี
ที่เข้าไปโรงพยาบาลล่าสุดก็คืออาการคือปกติแค่มีอาการป่วยไป check up ร่างกายเฉยๆไม่ได้มีทีท่าว่า
ก็คือไปฉีดยาไปไปให้ยาปกติ ยามีมีเชื้อโรคมีอาการไข้ ซึ่งตอนหลังเนี่ยก็คือทานอาหารไม่ได้ คือจะมีร้านอาหารประจำอยู่ด้านล่างด้านล่างเนี่ยที่ที่บริษัทก็จะมีร้านอาหารประจำอยู่เขาก็จะไปทานอาหารก็คือจะทานได้เล็กน้อยมากคือทานได้อย่างละนิดละหน่อยครับ ครับ
ช่วงสุดท้ายที่ด็อกเตอร์ก็เป็นคนเปลี่ยนชีวิตเขายังไงบ้าง
ก็จริงๆถ้า ถ้าจริงๆเขาเขาจะเข้ามาเนี่ยก็เมื่อประมาณสักเจ็ดปีที่แล้วก็เข้ามาก็อย่างที่เราทราบกัน ก็ คิดว่า เรา ช่วงที่เขาเข้ามาหาเราเนี่ย เราก็บอกว่า โอเคถ้าเกิดจะมาอยู่ด้วยกันเนี่ย คือต้องพูดความจริงนะใช่ไหมฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เขาก็พูดความจริงตลอดนะเพราะเรารู้สึกได้ ถูกไหมฮะเราก็บอกว่าเฮ้ยจริงหรือเปล่าช่วงระยะหลัง สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ไปรับเลี้ยง ลูกบุญธรรมคนหนึ่งอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะ เขาก็มีความรู้สึกว่าเขาอยากจะทำความดีเขาบอกว่าเขาอยากจะทำให้ คือเขาทำอะไรกับสังคมนี้มาเยอะ ใช่ไหมครับเขาบอกว่าช่วงสุดท้ายเนี่ยตั้งแต่สี่สิบเป็นต้นไปเนี่ยพี่ผมจะทำแต่ความดีแล้วนะ วันนี้เราจะไปไปอยู่บึงกาฬผมจะไปช่วยนู่นช่วยนี่ช่วยโปรโมทการท่องเที่ยว ใช่ไหมฮะเพราะเราไปมีธุรกิจที่นู่นอยู่ด้วย ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ย ในความรู้สึกผมเนี่ย ผมคิดว่าเขาเป็นคนปกติแล้วในสังคม คือเรื่องราวประวัติศาสตร์เขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ไม่ปกตินะซึ่งตัวเมื่อสิบปีที่แล้วสิบกว่าปีที่แล้วเรายังมองว่าเฮ้ยไอคนนี้มัน น่าด่าว่ะ ใช่ไหมฮะแต่พอมาอยู่ด้วยกันสักเจ็ดแปดปีแล้วบอกเฮ้ยอยู่ต้องเปลี่ยนนะ วันนี้ผมกล้าพูด กล้าพูดได้อย่างอย่างเต็มปากเลยว่า ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือพนักงานของในองค์กรเราทั้งหมดเนี่ยหลายร้อยชีวิตเนี่ยทั้งทั้งสี่ห้าจังหวัดที่เราทำธุรกิจอยู่เนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเขามีคำไว้อาลัยกับพี่นาธานน้องนาธาน ใช่ไหมคุณนาธานเนี่ยเขาเขาโอเค ผมคิดว่าเราคืนคนดีสู่สังคม ใช่ไหมฮะแต่ว่าเขาอาจจะมีช่วงเวลาที่น้อยไปนิดนึงที่ทำความดีได้ได้ตอบแทนสังคมเนี้ย ได้น้อยไปนิดนึงนะครับ
อย่าง
แต่ครับ
อย่างวันนี้คุณแม่ไม่ได้มาคุณแม่มา
คุณคุณแม่มาไม่ทันครับคุณแม่พอดีอยู่สุราษฎร์ธานีคือเขามาที่สำนักงานใหญ่แล้วเขาก็พอดีผมก็จะมานั่งตอนเช้าๆตรงหน้าน้ำตกนะฮะเขาก็มาถึงเขาก็เขาก็บอกว่าพี่ เอ่อเวรกรรมมันตามเขาแหละ คือก่อนที่เราจะรู้ว่าเขาเป็นเขาป่วยนะเขาบอกว่าเวรกรรมมันตามมันตามทันแล้ว บอกเรื่องอะไรเขาบอกว่า เขาเราเขาก็ร้องไห้เราก็บอกว่าเฮ้ยไปนอนไป เราก็ไล่ไปนอนบอกว่าไปนอนซะเพราะว่า ไม่มีอะไรหรอก เอ่อนับจากวันนี้ก็คือทำความดี ถูกไหมทำความดีทำทุกอย่างแม้แต่บุหรี่ยังไม่ดูดเลยเพราะว่าเขาขับรถให้ผมเนี่ยปกติขับรถให้ผมตามจังหวัดอะถ้าใครดูดบุหรี่ผมไล่ผมเอาลงเลย เพราะผมเป็นคนไม่สูบบุหรี่ เขาก็จะเลิกหมดเลยนะฮะเลิกเลิกมาหลายปีมาก คือวันนั้นก็เข้ามาแล้วก็มี เอ่อมีลางบอกเหตุว่า เนี่ยถ้าเขาไม่อยู่แล้วนะพี่นะขออโหสิกรรมให้คนนู้นคนนี้คนนั้นคนนั้นด้วย
รู้ตัว
คือผมไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่ามันเป็นเวลานานนะกว่าที่จะถึงวันนี้ก็ผมคิดว่าน่าจะเกินเก้าสิบวันได้
แล้วตอนนั้นพี่ได้มีเอะใจไหมครับผมกับการที่อยู่ดีเขาก็พูดถึง
คือไม่ได้มีหรอกครับเพราะว่าตลอดเวลาแปดปีที่ผ่านมาเนี่ยไอ้คำว่าเอ่อเข้ามาแล้วก็มานั่งแล้วขอโทษเนี่ยบ่อยมาก คือขอโทษคำว่าพี่ผมขอโทษพี่น้องขอโทษนะเนี่ยเยอะมาก ที่ขอโทษเพราะว่าเฮ้ยทำผิดอะไรเนี่ยเข้ามาแล้วก็จะขอโทษแล้วมึงบอกว่าเฮ้ยปีหน้าเนี่ย จากสิบครั้งเนี่ยมึงลดเหลือเก้าครั้งนะ ถูกไหมปีหน้าลดเหลือแปดครั้งอีกปีนึงลดเหลือห้าครั้งคือพยายามลดทุกปีเนี่ยให้คำขอโทษมันน้อยที่สุดแสดงว่าเราทำความ เราโกหกหรือทำความไม่ดีเนี่ยน้อยลง ซึ่งปีหลังๆเนี่ยไม่มีเลย แล้วผมก็ไม่เคยเจอ
อืม
ผม
อย่างอย่างวันนี้เขาได้ไปสบายแล้วเรา ยังไงกับเขา
ถือว่าได้ได้ช่วยเขาได้ให้โอกาสเขา
ถือได้ว่าเขาได้ปล่อยวางกับสิ่งที่เขาแบกหนักมาในชีวิต
ก็ ก็โอเคนะครับเป็นคนน่าสงสารนะ จริงๆมีคนผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนก็บอกว่าเลี้ยงไว้ได้ยังไง แต่ผมก็ยึดมั่นมาตลอดว่า วันนั้นผมบอกเขาว่าเฮ้ยถ้าเรา ถ้ารู้ว่าเป็นงูเห่าอ่ะ เราปล่อยออกไปข้างนอกมันก็ไปกัดคนอื่นตาย ให้มันรู้ว่ามันอยู่กับผม ผมรู้ว่าผมจะขังมันยังไง ถูกไหมฮะผมจะเอาล้อมกรอบมันไว้ยังไง แล้วเชื่อน่ะว่ามันถ้าถึงมันเชื่องไม่เชื่องเนี่ยเราก็เอาพิษมันออก ถูกไหมฮะเอาพิษมันออก ผมเชื่อว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่อยู่ในโลกนี้อย่างมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกันไม่มีใครอยากโดนด่า ในทางโซเชียลเนี่ยเราโดนด่าแค่สองสามข้อความในการโพสต์เนี่ยเรายังแบบจิตตกเลยแต่นี่คนทั้งประเทศเนี่ยด่า คือผมเห็นใจ ผมเห็นว่าเอ้ยมันแบกรับภาระเยอะมาก ภาระ ในความรู้สึกเนี่ยผมคิดว่าคนคนหนึ่งมันไม่ควร ใช่ไหมเพราะทุกคนมันก็ไม่มีใครขาวสะอาดถูกไหมฮะ ไม่มีใครมันถูกไหมสมมุติแบบ อ่า ก็ ก็ถือว่าน้องหมด หมดกรรมหมดเวรหมดกรรมใช่ไหม
ดรได้กล่าวลาไหมครับเมื่อกี้
คือ เอ่อก็ก็บอกเขาว่าโอเคก็ไม่ต้องห่วงอะไร นะฮะก็ไปสบายเพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็ แทบจะตัวคนเดียวอยู่ละ แทบจะตัวคนเดียว ตอนนี้ผมเองก็ไม่ได้ห่วงละเพราะว่าปกติก็ห่วงเขา บางทีก็อยู่เขาก็อยู่ที่อยู่ที่ที่ที่ทำงานเราเขาก็อยู่บางทีเราก็ไปไปที่ไหนไกลๆหลายวันอะไรพวกนี้ ซึ่งส่วนใหญ่ปกติก็จะไปด้วยกันตลอด ส่วนใหญ่นะฮะ เจ็ดแปดปีเมื่อกี้ก็คุยกับแฟนก็เออใจหายเหมือนกัน เพราะแต่ละปีเขาโทรศัพท์ไม่ไม่ติดที่เราก็จะโทรที่ที่นาธานเราก็จะอยู่อยู่ตลอด
ดรเหมือนเป็นพ่อคนหนึ่งเลยค่ะ
เออ
หรือเป็นพี่ชาย
เป็นพี่ดีกว่ามั้ย เป็นพี่ดีกว่าแล้วก็ผมเลือกที่จะให้เขาพูดอะไรแบบตรงไปตรงมาอะไรก็ได้อะไรที่เลวที่สุดในชีวิตดีที่สุดในชีวิตก็ได้คืออยู่พูดมาเลย คือรับได้ รับได้ ใช่ไหมฮะแต่จริงๆต้องให้โอกาสคน
แสดงว่าพี่พี่เรียกว่าเลือกการให้โอกาสมากกว่าการที่จะปล่อยทิ้งเขามากกว่า
แล้วถ้าเกิดเราปล่อยทิ้งแล้วก็ให้เขาไปอยู่ในสังคมผมว่าก็อันตรายนะ ถูกไหมคือไม่ได้ไม่ได้เคสของนาธานโอมานนะผมคิดว่าทุกเคสอะ ผมคิดว่ามันต้องมีใครคือคนที่เป็นคนดีมากในสังคมเรามันเยอะ ใช่ไหม เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มันเป็นคนดีใช่ไหมฮะอีกนิดเดียวที่มันไม่มันมีคนไม่ดีเนี่ย ขอให้คนดีๆสักคนหนึ่งไปคีปเขาไว้ ถูกไหม คือไปไปไปคุยกับเขาแล้วก็ไปดูแลเขาดิว่าเขามีปัญหาอะไรนะผมคิดว่ามันจะทำให้สังคมมันดีร้อยเปอร์เซ็นต์ได้นะ ในความคิดผมนะส่วนตัวนะครับ ครับ
ค่ะขอบพระคุณ
โอเคขอบพระคุณมากครับ
ทำตำแหน่งอะไรคะ
โอแล้ว